สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีมังกร สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เรามาดูกันนะคะว่าความรักของชาวมังกรช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวมังกรช่วงนี้นะคะ อ่า คนโสดก็น่าจะมีโอกาส จุดเปลี่ยนแปลงจุดเริ่มต้นโอกาสสิ่งใหม่ๆของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ชาวโสดเนี่ยก็คือโอกาสของความรักครั้งใหม่ นะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองวุ่นวุ่นกับงานแต่งกับงานได้นะคะ ชาวโสด หรืออาจจะมีโอกาสได้พบรักในสายงานได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักกันเนี่ย จะมองว่าช่วงนี้อารมณ์ของคุณอาจจะมีความรู้สึกของการอ่อนไหว อารมณ์ของความเอาแน่เอานอนกับคำตอบในใจตัวเองไม่ได้ หรือคุณอาจจะต้องมีในเรื่องของการตัดสินใจด้วยนะคะของชาวมังกร ช่วงนี้ชาวมังกรค่ะหลายๆท่านเลยนะคะ ระวังนิดนึงนะคะในเรื่องของการประมาทเลินเล่อนะคะ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรือระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพร่างกายไว้ด้วยนะคะของชาวมังกร ทีนี้เรามาดูกันนะว่าชาวมังกรค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ครึ่งเดือนหลังของมกรานะคะ อ่า ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกันนะ มังกรเนี่ยดวงจะเปลี่ยนใหญ่นะ เพราะว่าเดือนหน้าเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วหลายๆท่านนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณจะทำการโยกย้ายด้วย ชาวมังกรค่ะ โอกาสใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ งานนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยทับลักษณ์อยู่นะ คู่รักครอบครัวเนี่ยคิดอยากจะทำอะไรร่วมกันมีโอกาสมากๆเลย รวมไปจนถึงคู่รักไหน นะคะ อยากจะมีบุตร อยากจะมีลูก อยากจะมีน้อง มีสิทธิ์ และก็มีโอกาสด้วยคู่รักไหนเนี่ยนะคะ แต่ตรงนี้มันเน้นในเรื่องของโอกาสการติดต่อการค้าการขายต่างๆ กับลูกค้าเครือข่าย connection นะคะ ก็นำพาผลประโยชน์กับคุณหมายถึงความสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณรอคอย มันจะเกิดโอกาสที่ดี นะคะ ส่วนบางท่านจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจะตัดสินใจในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงงานก็จะได้ตัดสินใจค่ะ นะคะ ยกยกตัวอย่างก็บางทีนะคะ คุณอาจจะอยู่ในสถานะของคนที่กำลังคาดหวังอยู่นะ การคาดหวัง การปรับเปลี่ยนตรงนี้อาจจะหมายถึงการปรับเปลี่ยนภายในองค์กรได้หมดนะคะ ภายในองค์กรก็ได้ แม้แต่กระทั่งปรับโยกปรับย้ายนะคะ รวมไปจนถึงบางท่านเปลี่ยนงาน เพียงแต่ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณคาดหวังกับคำตอบใหม่ๆอยู่ ก็หมายถึงว่าคุณอาจจะต้องมีในเรื่องของการไปติดต่อแล้วล่ะ นะคะ ตรงนี้ส่วนบางเคสเนี่ยจะมีปัญหาความอึดอัด อึดอัดกับคนใกล้ตัวได้ อึดอัดกับผู้ใหญ่ใกล้ตัวได้ หัวหน้าได้ได้หมดเลย หรือแม้แต่กระทั่งว่า ความอึดอัดตรงนี้มันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ บริวารด้วยไหมบางท่าน นะคะบางท่านก็บางทีอาจจะหมายถึงบริวารลูกน้องนะคะผู้ใต้บังคับบัญชาอ่ะเขาอาจจะมีเราอาจจะขาดแคลนหรือเราอาจจะแบบว่าเปลี่ยนทีมใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนทีมนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่า อยากจะได้บริวารลูกน้องเข้ามาส่งเสริมก็มีสิทธิ์ด้วยเพราะบางท่านก็ขาดแคลนลูกน้องบริวาร ช่วงนี้ชาวมังกรจะมีความรู้สึกของอารมณ์ อารมณ์ของตัวเองนะคะอารมณ์แปรปรวนสักหน่อยหนึ่งหรืออารมณ์จะคิดมากคิดเยอะนะคะในการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงของชีวิตของตัวเองในอนาคตวันข้างหน้าเชื่อว่าหลายๆท่านคุณกำลังจะโฟกัสความมั่นคงความก้าวหน้าระยะยาวนะคะคู่รักครอบครัวก็เช่นกันคุณอาจจะต้องมีในเรื่องของการจัดการอะไรที่มันไปเกี่ยวข้องกับบ้าน กับลูกได้ด้วยอีกต่างหากนะคะเพราะว่าเราจะมองว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างของชาวมังกรเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปคุณอาจจะแบบว่า ต้องมองอนาคตไว้แล้วนะคะตรงนี้ด้วยว่าคุณจะต้องทำอะไรยังไงนะคะตรงนี้ส่วนนักค้านักขายค่ะคนทำการค้าการขายชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงทำเงินมากๆนะคะการค้าการขายเนี่ยดาวเจ้าเรือน ดาวเจ้าเรือนลาภะทับลักษณ์เป็นมหาอุดอ่ะบางทีคุณอาจจะมีโอกาสในการรวบรวมเงินก้อนแล้วก็บางท่านก็มีโอกาสได้เงินก้อนบางท่านมีโอกาสในเรื่องของการเงินที่รอคอยอยู่แม้แต่กระทั่งว่าการเงินนะคะมาจากเงินคู่ขนานก็ได้นะคะมาจากเงินที่คุณหาส่วนตัวได้หมดเงินต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะบางท่านก็รอคอยเงินต่างถิ่นแดนไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเงินต่างประเทศได้ไหมได้นะคะตรงนี้ด้วย แล้วก็ช่วงนี้ค่ะนะคะอาจจะหมายถึงการเดินทางชีพจรลงเท้าก็มีนะชาวมังกรบางทีคุณก็อาจจะอยากจะเดินทาง ระยะสั้นเดินทางใกล้ๆได้หมดนะคะบางท่านก็ได้เดินทางด้วยนะ อาจจะเป็นการเดินทางที่ไปเกี่ยวข้องกับการงานการต้องไปติดต่องานอะไรอย่างนี้ด้วยเช่นกัน <coughs> ส่วนช่วงนี้ค่ะนะคะ คู่รักครอบครัวเนี่ยคู่รักครอบครัวใครจะจัดการไปในเรื่องของเอกสารทรัพย์สินมีโอกาสได้จัดการไปเอกสารทรัพย์สิน ที่ทางที่ดินที่มรดกตกทอดแม้แต่กระทั่งว่าเป็นในเรื่องของแหล่งทำกินได้ด้วยเช่นกันแม้แต่กระทั่งว่าเป็นงานที่ไปเกี่ยวข้องกับอสังหาอีกหนึ่งช่องทางแหล่งรายได้โอกาสของคุณก็มานะคะการเงินการทองช่วงนี้มีเข้ามาค่ะไม่สะดุดการเงินแต่การเงินมีเหตุจ่ายนะคะมีเหตุต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่คุณก็มีโชคทางการเงินเกิดขึ้นส่วน ใครอยากจะไกลบ้านเหรอ คุณเป็นครอบครัว นะคะจะเลยก็เลยจะมองว่าเน้นอย่างเดียวก็คือคุณต้องการหาสิ่งใหม่ๆต้องการทางเลือกใหม่ๆต้องการโอกาสอะไรใหม่ๆในเรื่องของงานนะคะเพื่ออนาคตของคุณเองส่วนสำหรับใครที่ต้องเคลียร์อะไรเก่าๆนะคะที่มันเป็นปัญหา อะไรเก่าๆก็ตามคุณอาจจะต้องมีการเคลียร์ด้วยเช่นกันไม่ว่าปัญหาเหล่านั้นมันคือปัญหาอะไรปัญหาภาระหนี้ก็ยังได้นะคะอ่าส่วน ช่วงนี้ชาวมังกร บางท่านเนี่ยการทำธุรกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางครั้งบางคราวนะคะก็อย่าประมาทนะคะอย่าประมาทแต่ก็เชื่อว่าคุณกำลังกำลังจะเขาเรียกว่ากำลังจะมีโอกาสเป็นโชคซะมากกว่านะคะจะเป็นโอกาสเป็นโชคโดยเฉพาะขอเน้นในเรื่องของการงานนะในเรื่องของการงานเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆจะเข้ามาส่งเสริมจะเข้ามาเอื้อประโยชน์นะคะตรงนี้เนี่ย แล้วก็ช่วงนี้ค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาความรักอารมณ์จริตอ่อนไหว นะคะคิดมากคิดเยอะเป็นพิเศษอารมณ์ความรู้สึกถึงการไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ อารมณ์ของ การกลับมาคิดทบทวนกับความสัมพันธ์ได้เช่นกันว่าคุณจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะบางท่านจะคิดแบบนี้หรือบางท่านจะรู้สึกได้ว่าเขามีลับลมคมในกับคุณแล้วแหละนะคะตรงนี้การที่คุณรับรู้หรือรับหรือมีความรู้สึกได้ว่าเขามีลับลมคมในเนี่ยบางครั้งก็อาจจะหมายถึงคุณอาจจะไปย้อนวันเวลาเอ๊ะช่วงหนึ่งที่เขาขาดการติดต่อกับคุณช่วงหนึ่งที่เขาต้องเดินทางไกลช่วงหนึ่งที่เขาไปไหนที่ไม่ติดต่ออะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกได้แบบนั้นรวมไปจนถึงบางทีคุณอาจจะไปส่องเขา ไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้ระคายเคืองจิตใจคุณหรือระแคะระคายหรือแม้แต่กระทั่งส่องแล้วเจอก็มีค่ะนะคะชาวมังกร นะคะส่วนบางท่านเนี่ยคุณก็อยู่ดีๆก็รู้เช่นกันว่าเขาไปพัวพันกับคนเก่าไหมหรืออยู่ดีๆเขารับรู้เรื่องราวของคุณการกระทำของคุณว่าคุณมีทางเลือกเข้ามาอันนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วยนะคะสลับตำแหน่งกันได้ระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำแต่ทางนี้จะมองว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ต้องการทางเลือกคือการทิ้งปัญหาไม่ว่าทางเลือกตรงนั้นคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตามแต่เขาต้องการทางเลือกนะคะต้องการทางเลือกก็หมายถึงการออกจากปัญหา ก็เลยคิดว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยถ้าการที่ออกจากปัญหาก็ย่อมหมายถึงว่าคุณกับเขาคบกันอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรที่มันไม่ตรงกันไหมทัศนคตินะคะหรือนิสัยใจคอหรือแม้แต่กระทั่งว่าการกระทำหรือแม้แต่กระทั่งว่าอะไรก็ตามที่มันสวนทางกันนะคะเนี่ยมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการทางเลือกหรือหมายถึงอะไรอ่ะเอาง่ายๆสมมุติยกตัวอย่างว่าเป็นฝั่งเขาก็หมายถึงว่าตัวเขาเองนี่แหละเงียบหายไปเลยก็มีนะคะต้องการ ตัดจบกับปัญหาเลยก็มีนะคะตรงนี้นะส่วนใครที่แบบว่าแฟนห่างไปแล้วเงียบไปแล้ว คุณอาจจะมีความรู้สึกอ่อนไหวคิดมากคิดเยอะเป็นพิเศษว่าเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณไหมนะคะใครที่ช่วงช่วงนี้เว้นระยะห่างกันอยู่เนี่ย มาดูฝั่งเขากันนะคะปกรณ์ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า ด้วยหน้าที่การงานด้วยหรือเปล่าที่ต้องไกลกันตัดสินใจต้องไกลกันอะไรอย่างนี้มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง ฝั่งเขาค่ะ เขาอาจจะรู้สึกถึงสมมุติยกตัวอย่างว่า ถ้าเขาจะต้องตัดสินใจ ตีตัวออกห่างจากคุณเขาอาจจะรู้สึกถึงการที่ เอ่ออยากจะไปมีความสุข กับชีวิตความเป็นอยู่ของเขาหรือเปล่าอันนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วยนะความเป็นอยู่ของเขาอาจจะเป็นครอบครัวของเขาก็ได้ นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าเขาคนนั้น เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณเวลาที่ผ่านมาสักพักแล้ว มันเหมือนกับว่ามันมีอะไรไม่ค่อยลงล็อกลงตัวหรือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเป็นปัญหามากๆเพราะหนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของสถานะหรือเรื่องของคนใกล้ตัวคนรอบข้างแม้แต่กระทั่งว่าเครือญาติก็ได้ด้วยส่วนหนึ่งนะคะตรงนี้หรือแม้แต่กระทั่งว่าเขารู้สึกได้อะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ร่วมสร้างอนาคตร่วมกันมันอาจจะเป็นแค่ว่า ความพึงพอใจนะคะแต่ทั้งนี้ไพ่เขาก็จะฟ้องขึ้นมาแล้วแหละว่าเขา เขาอยากจะลองเริ่มต้นหรืออยากจะลองมีทางเลือกอื่นดูบ้างเผื่อทางเลือกอื่นจะมีความสุขมากกว่านี้นี่คือความสุขที่เขาต้องการนะคะแม้แต่ว่า ถ้าทางเลือกของเขาจะคือคนเก่าก็ตามนะคะจะคือคนเก่าหรือจะคือใครก็ได้ที่เขาไปพัวพันในสายงานได้เช่นกันนะคะอาจจะเป็นเด็กในสายงานหรือใครก็ได้แหละนะคะตรงนี้หรือเป็นใครก็ได้อะในสายงานของเขานะคะ อ่าแต่สิ่งสำคัญเลยคือเขาต้องการทางเลือกที่มีความสุขนะความสุขทางใจอะไรของเขาก็ว่ากันไป หรือเขาคนนี้ที่คุณคบค้าสมาคมที่บอกว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เขาเคยมีครอบครัวมาหรือเปล่าเขาเคยมีสามีมีลูกเคยมีภรรยามีลูกมาหรือเปล่าอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่า คุณก็อาจจะเป็นแค่หนึ่งในทางเลือกของเขา นะคะเป็นแค่ช่วงจังหวะหนึ่งเท่านั้นเองช่วงจังหวะหนึ่งที่ความสัม ความสัมพันธ์กันน่ะ คบค้าสมาคมต่อกันน่ะเป็นแค่ความสัมพันธ์ที่ ไม่เปิดเผยแต่ถึงเวลาถ้าจะต้องตัดสินใจหรือณวันนี้เอาพูดตรงๆมันอาจจะหมายถึง พอคุยกันพอคบกันแล้วมันเกิดปัญหาพอนานๆเข้ามันเกิดปัญหาเขาก็ย่อมหมายถึง การเริ่มค่ะ นะการเริ่มตีตัวออกห่าง การเริ่มตีตัวออกห่างในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเขาต้องกลับไปหาคนเก่าเขาอาจจะมีคนเก่าของเขาอยู่แล้วก็ได้คนเดิมของเขาอยู่แล้วก็ได้แต่เขาต้องการรักไปเรื่อยๆหรืออาจจะหมายถึงต้องการทางเลือกอื่นอะไรแบบนี้มันได้หมดทั้งนั้นอันนี้คือสำหรับคนที่อยู่ในวัยที่รู้สึกว่าเขามีเจ้าของนะนะคะแต่ถ้าใครที่แบบว่าเป็นแค่แฟนกันจะให้เขามาชัดเจนกับคุณมาร่วมสร้างอนาคตกับคุณจะมองแบบนี้ค่ะพอความรัก ถึงวันวันหนึ่งที่มันถึงจุดอิ่มตัวแล้วความรักความสัมพันธ์มันมีเรื่องของอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของสถานะเรื่องของการเงินเรื่องของผลประโยชน์เขามีความรู้สึกว่า เขาต้องการความสุขทางเลือกใหม่ นะคะตอบโจทย์มาแล้ว หรือเขาอาจจะรู้สึกว่ามีคนอื่นค่ะที่สามารถส่งเสริม support เขาได้เพราะเขาก็อาจจะหมายถึงคนคนนั้น น่าจะมีอะไรที่มีหน้าที่การงานที่มั่นคงหรืออะไรก็ว่ากันไปที่สามารถส่งเสริมเขานะคะ แต่ถ้าบางคู่เป็นแค่ปัญหาต่อกันเนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงอะไรการกลับมาปรับความเข้าใจกันได้เหมือนกันเพราะว่าบางคู่เนี่ยก็ยังอยู่ในสถานะของความเป็นครอบครัวหรือว่าอยู่กินกันหรือมีหรือมีในเรื่องของธุรกิจที่ร่วมกันนะคะผลประโยชน์ที่ร่วมกันก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกันแต่เพียงกลับมาคุยกันตรงเนี้ยก็ยังมองเห็นความคลุมเครือความไม่ชัดเจนคุณก็จะรู้สึกถึงการอ่อนไหวคุณก็จะรู้สึกถึงการเอาแน่เอานอนกับใจตัวเองไม่ได้ นะรู้สึกถึงการที่แบบว่าต้อง ต้องตัดสินใจอ่ะ มาดูแนวโน้มนะ ปกรณ์ เป็นยังไงบ้างนะคะอุ้ยไปแล้วปกรณ์จ้ะ นะคะมีคุณหรือเขาก็ได้ตรงนี้ไม่ได้มองว่าเป็นฝ่ายคุณฝ่ายเดียวหรือเขาฝ่ายเดียวบอกว่ามีใครฝ่ายหนึ่งทิ้งปัญหาแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะหรือตีตัวออกห่างหรืออาจจะมีปัญหาอะไรทะเลาะกันแล้วทำให้แบบว่า อีกหนึ่งคนไม่พร้อมจะคุยไม่พร้อมจะตกลงตกลงแล้วเป็นปัญหาตกลงแล้วทะเลาะวิวาทะต่อกันอะไรก็ว่ากันไปมันมีในเรื่องของการวิวาทะด้วย นะคะอุปสรรคปัญหาของคุณกับเขาเนี่ยมันคือการที่ไม่ลงรอยกันหรือแม้แต่กระทั่งการไม่ยอมความกันก็คือการมีทิฐิต่อกันนะส่วนตัวเขาเองเขาเงียบหายไปนะ นะคะบทสรุปตรงนี้เนี่ยหรืออารมณ์ประมาณว่าไม่พร้อมรับผิดชอบอะไรใดๆการที่พร้อมไม่พร้อมรับผิดชอบหมายถึงการที่ไม่พร้อมชัดเจนยังต้องการรักรักอิสระอยู่ยังต้องการการคบค้าสมาคมแบบนี้อยู่เอาแน่เอานอนไม่ได้หรือไม่ต้องมามีเงื่อนไขมีความสัมพันธ์กันได้แต่ไม่ต้องมีเงื่อนไขนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการแต่ถ้าคุณยังดึงดันหรือแม้แต่กระทั่งว่า อะไรก็ตาม นะคะ เอ่อจะเรียกว่าถ้าคุณยังอยากจะใช้ความพยายามที่จะให้เขาชัดเจน เรามองว่าเขา ทิ้งปัญหาไปเลยค่ะไม่สนใจนะคะไม่สนใจและอีกหนึ่งเรื่องก็คือ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์หนึ่งกิ๊กเขาเขากลับไปหาคนของเขาแน่นอนอยู่แล้วนะคะตรงนี้ด้วยหรือแม้แต่ถ้าว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ คบค้าสมาคมต่อกันก็ไม่ยอมให้ความชัดเจนหรือเขาต้องการอิสระอันนี้ก็คือการต้องการอิสระต้องการมีทางเลือกต้องการความสบายใจต้องการไปคุยกับคนนู้นคนนี้เพื่อความสบายใจเพื่อความสุขของตัวเองอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าบางครั้งบางคราวในวันหยุดอย่างเงี้ย อ่ะอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังเลยนะ คนที่อยู่ใช้ชีวิตร่วมกันไม่ว่าคุณจะไม่ใช่สามีภรรยาก็ตามคนที่ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเงี้ย อ่าบางทีวันหยุดเนี่ยเขาต้องการเป็นตัวของตัวเองบ้างอะไรแบบนั้นหรือเปล่าไม่ใช่มันมีความวุ่นวายความก้าวก่ายอะไรอย่างนี้เยอะแยะมากมายเดี๋ยวก็มีเรื่องของคนนู้นเดี๋ยวก็มีเรื่องของคนนี้จนมันจนเขาตัวเขาเองเขาไม่ได้เป็นเวลาของตัวเองอย่างเงี้ยนะคะไม่มีเวลาส่วนตัวอย่างเงี้ยนะคะเขาก็บางทีเขาก็อาจจะรู้สึกถึงแบบว่า เออความรักมันไม่มีความสุข นะคะ จบไหมหลายบางคู่ บางคู่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการต้องการคำตอบชัดเจนมากๆอ่ะคือต้องการแสดงความรู้สึกออกมาชัดเจนว่า ฉันต้องการ ไปมีชีวิตใหม่ก็ได้ฉันต้องการอิสระก็ได้ อาจจะไม่ใช่แบบว่าเป็นเรื่องของมือที่สามแต่อาจจะเป็นในเรื่องของความที่แบบว่าไม่มีเวลาส่วนตัวด้วยส่วนหนึ่ง นะคะ อ่ามาดูแต่ถ้า ตรงนี้มันอาจจะหมายถึง ยิ่งใครคบกันเฉยๆเป็นแฟนกันเฉยๆจะให้เขาให้ความชัดเจนเนี่ยหรือเขาจะชัดเจนไปมากกว่านี้ จะบอกเลยว่าความสัมพันธ์คุณกับเขามันมาถึงระดับดับ มาถึงระดับหนึ่งละจากเคยที่มีความสุขหวานแหววพอมาถึงระดับหนึ่งพอปัญหามันมากขึ้นมากขึ้นมันไม่มีความสุขแล้วมันก็ไม่มีเวลาส่วนตัวด้วย มันก็จะเป็นปัญหานะคะ ทางเลือกค่ะ ต้องการทางเลือกอย่างเดียว การตัดสินใจตรงนี้คือการตัดสินใจ โดย ไม่มีตรงกลางด้วยนะคะไม่มีตรงกลางคือการตัดสินใจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดว่าตัดสินใจแล้วนะคะตัดสินใจแล้ว ความรักความสัมพันธ์ใครที่คบกันไม่ชัดเจนอย่าแสดงความหึงหวงค่ะมันอาจจะเป็นในเรื่องของการแสดงความหึงหวงแล้วมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่า อึดอัดด้วยนะคะส่วนหนึ่งด้วยหรือแม้แต่กระทั่งว่าตรงนี้มันคือทางเลือกจริงๆคือรักฉันชู้สาวจริงๆก็ได้ อาจจะเป็นคุณที่คุณอยู่ในทางเลือกเขาหรือต่อให้คุณเป็นตัวจริงก็หมายถึงว่าเขามีคนอื่นนะคะที่ซุกซ่อนอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายได้สุดแล้ว ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีในเรื่องของการเข้ามาตกลงคุยกัน คุยเคลียร์เคลียร์เพื่อจบ เคลียร์เพื่อจบตรงนี้นะคะคุณอาจจะคาดหวัง ตรงนี้หรือคุณต้องการเขาเคลียร์แต่เขาไม่พร้อมจะเคลียร์ก็ได้เขาพร้อมจะไปเลยนั่นคือคำตอบของเขาโดยปริยายนะคะ มาดูทางออกพอมีบ้างไหม มันถ้าความสัมพันธ์มันยากจะไปต่อยากจะพัฒนาเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่หนึ่งแหละคุณกับเขา มันคือคู่ทุกข์อ่ะมันคือคู่กรรมอย่างเงี้ยนะคะมันคือความรักที่มันเป็นทุกข์มันมากกว่าความสุข มีแต่เรื่องของทุกข์ร้อนใจมีแต่เรื่องของอารมณ์มีแต่เรื่องของความหึงหวง มาดูนะ ทางออกเหรอ ถ้าอะไรที่ปล่อยวางได้ ก็ปล่อยวางบ้าง วันใดที่เขารู้สึกอ่อนแอเราก็ต้องให้กำลังใจคุยกันวันใดที่เรารู้สึกอ่อนแอ เขาก็ต้องให้กำลังใจคุยกันแต่ถ้าความรักตรงนี้มันเป็นความรักที่อ่อนแอแล้วเราก็แล้วจะต้องมานั่งแบกรับความรู้สึกต่อกันคุณจะรู้สึกได้เลยว่าความรักตรงนี้มันหนักหนามันเหนื่อยมากเกินไปละนะคะตรงนี้กับ กับคนที่เราพยายาม นะกับคนที่เราพยายามหรือแม้แต่ถ้าว่าคุณพยายามเพื่อเขาแต่ทำไมใจของเขายังไปนึกถึงคนอื่นอะไรอย่างนั้นหรือต่อให้เขาไม่มีคนอื่นเขาอาจจะไปนึกถึงอดีตก็ได้นะคะตรงนี้มันคือความพยายามแต่ความพยายามคุณก็รู้สึกได้นี่ว่า มันเป็นความรักที่มัน เรามองว่ามันเป็นความรักของคนสองคนที่ต่อให้มีมีมีความรักต่อกันมีใจให้กันแต่มันก็ อาจจะ หนทางแก้ของคุณมันอาจจะไปได้อีกระดับหนึ่งหรืออีกสักพักหนึ่งพออีกสักพักหนึ่งมันหมายถึงการที่ต้องมาคุยกันตรงๆนะคะ เนี่ยชัดเจนมากๆก็คือการตัดสินใจถ้ารู้สึกว่าความรักตรงนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้ ก็อยากจะ กลับมาให้กลับมาคิดทบทวนค่ะนะให้กลับมาคิดทบทวนว่าวันนี้สมควรแก่เวลาเราหรือยัง ที่คุณจะต้องกลับมาคิดใหม่ทำใหม่คิดใหม่เริ่มต้นใหม่ นะคะอันนี้คือหนทางแก้แต่หนทางแก้ระหว่างคุณกับเขาอ่ะถ้าใครรู้สึกว่าความรักตรงนี้มันมีปัญหามันอาจจะเป็นชั่วจังหวะหนึ่งเท่านั้นเองก็ได้นะคะถ้าเขาไปนอกลู่นอกทางมันก็เป็นแค่ความรักประเดี๋ยวประดาวมันก็อาจจะเป็นความรู้สึกพึงพอใจประเดี๋ยวประดาวอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าอ่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอดทนได้ ก่อนที่มันจะสายเกินไปก็ต้องให้ใช้ความอดทนค่ะมันเป็นแค่ช่วงจังหวะเวลาเท่านั้นเองที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะแบบเป๋บ้างนอกลู่นอกทางบ้างอยากจะ อยากจะอิสระบ้างอยากจะทำอะไรตามอำเภอใจบ้างมันต้องใช้ความอดทนถึงแม้ว่าความอดทนของคุณมันอาจจะมีความรู้สึกว่า คุณคุณกลัวคุณกลัวว่าเขาจะจะไปแต่มันก็ต้องใช้ความพยายามนะคะเพราะบางท่านกลัวและอีกหนึ่งประเด็นก็คือคุณสามารถ อันนี้คือไม่ใช่ทางออกละอันนี้คือทางแก้ละทางแก้ก็คือถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีเขา เพื่อแค่ว่า กลัวกลัวการไม่มีใครแล้วเราก็ชีวิตของคุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ค่ะ นะคะ เพราะบางท่านอ่ะแค่กลัว แค่กลัววันหนึ่งเหมือนกับคนเราอ่ะมีแฟนอยู่สักวันหนึ่งเราจะไม่มีใครเราอยู่คนเดียวเราจะเหงาอย่างเงี้ยถ้าคุณกลัวแบบนั้นแล้วถ้าตรงนั้นมันไม่ใช่ความรักจริงจังไม่ใช่ความรักที่มั่นคง ชีวิตของคุณสามารถมีทางเลือกใหม่ได้เสมอ คนโสดนะชาวโสดค่ะ ชาวโสดมีโอกาสนี่คะพบรักนี่ บางทีพบรักจากสายงานนะคะเนี่ย ชาวโสดและชาวโสดเชื่อว่าเสน่ห์เนื้อหอมมากๆเพราะดาวศุกร์เป็นเทวีโชคทับรักบางท่านอาจจะได้พบรักคนไกลพบรักจากสายงานทางเลือกใหม่ก็มีหรือรักต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะที่จะเข้ามาส่งเสริมคุณด้วยนะ ตรงนี้ นะคะส่วนบางเคสก็โสดปิดใจ บางเคสโสดเอ่อธรรมะจัดสรร บางท่านสนใจแต่ธรรมะจริงๆรวมไปจนถึงช่วงนี้ในบางเคสก็อาจจะมีในเรื่องของ การวางแผนอยากจะเดินทางไปทำบุญอะไรด้วยหรือเปล่านั่นก็ส่วนหนึ่งด้วยนะชาวโสด นะมีด้วยนะเปิดขึ้นมาให้เห็นแต่ทั้งนี้อันมันอาจถ้าแบบว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกที่ปิดใจ คุณกำลังจะมีโอกาสทางเลือกใหม่เข้ามาค่ะ นะคะเปลี่ยนจากชีวิต เปลี่ยนจากความเหงาเปลี่ยนจากความไม่รู้สึกเปลี่ยนจากการที่แบบไม่อยากจะเปิดใจอาจจะลองเปิดใจแล้วล่ะเพราะมีคนเข้ามาในชีวิตละนะคะ อาจจะมีใครที่คุณรู้สึกว่าถ้าเขาเข้ามาต้องการแค่ว่าสามารถ support จิตใจเราได้อย่างเงี้ยคุณต้องการคน support จิตใจนะคุณต้องการความรู้สึกว่าเฮ้ยความรักต้องดูแลกันและกันได้นะคะถามสารทุกข์สุขดิบกันได้สามารถแสดงความห่วงใยห่วงหาอาทรกันได้อะไรแบบนี้คุณต้องการความรักแบบนั้นแล้วก็ความรักแบบนั้นจะมีเข้ามาไหม มีโอกาสมีรักแบบนั้นเข้ามาค่ะนะคะชาวโสดมังกร มีโอกาสนะคะเนี่ยมันหมายถึงวันนี้ของคุณเองอ่ะคุณกำลังจะได้เริ่มต้น คุณกำลังจะมีใครเข้ามา ในชีวิตแล้วแหละนะคะแล้วก็บางท่านโชคดีบางท่านใครคาดหวังมากๆเลยคือรักต่างถิ่นแดนไกลนะคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาอย่างเงี้ยมีสิทธิ์มีโอกาสด้วยค่ะ มาดูกันนะ โอ้โห บางทีพบรักมาจากการติดต่อตกลงพูดคุยกันในเรื่องของ เอ่อการงานแต่บางท่านก็ต้องบอกไว้นิดนึงนะรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานจริงๆต้องการความเจริญความก้าวหน้าความสำเร็จในการงานของเราเรากำลังมองอนาคตเรากำลังวางแผนอนาคตที่เรากำลังกระทำอยู่นะคะบางท่านก็คิดแบบนี้ส่วนบางท่านบางท่านนะ คุณอาจจะมีคนเข้ามาจีบก่อนหน้านี้อยู่แล้วแต่เขาอาจจะอยู่ไกลคุณตอนนี้คุณอาจจะคาดหวังว่าเออเมื่อไหร่จะเจอกันก็ได้บางท่านจะคิดแบบนี้นะคะบางท่านห่างกันน่ะ เหมือนกับมีคนไกลจีบจีบผ่านออนไลน์จีบผ่านอะไรก็ได้นะคะตรงนี้คุณอาจจะคาดหวังว่าเออเมื่อไหร่จะได้เจอกันสักทีหนึ่งคุยกันมาตั้งนานแล้วยังไม่เจอหน้าค่าตากันสักทีหนึ่งเลยนะคะอ่าบางท่านก็จะคาดหวังแบบนี้หรือบางท่านคาดหวังว่ามันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ที่บอกเอ้ยจะต้องได้เดินทางไปเจอกันแบบนั้นด้วยส่วนหนึ่งนะคะของชาวมังกร มีนะคะไม่ใช่ไม่มี แล้วก็ในบางเคสการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงยกย้ายในเรื่องของการงานนี่แหละที่จะทำให้คุณได้เจอมิตรภาพ แต่บางท่านจะย้ายไปไกลอ่ะ บางท่านได้ตัดสินใจไปไกลบ้านด้วย นะคะ คุณอาจจะยังไม่เจอแต่คุณจากการเริ่มต้นตรงนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณที่คุณจะต้องได้เจออ่าบางทีก็เป็นแบบนี้ส่วน บางท่านเนี่ย มีแบบนี้ที่บอกว่าก่อนหน้านี้มีคนเข้ามาจีบบางทีคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมความรักมันไม่ค่อยจะกระดึบกระดึบไปไหนเลยเพราะบางท่านต้องบอกก่อนว่าเขาอยู่ไกลกันกับคุณ จะกระดึบจะคืบหน้ามันก็ไม่คืบหน้าบางทีก็อยากจะเจอเอ๊ะสรุปแล้วจะได้เจอกันไหมบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งก็ได้กับความสัมพันธ์ที่แบบว่า ไกลกันก็คุยกันไม่ไม่ไม่ค่อยปะติดปะต่ออ่านะคะอยากจะเจอกันก็ไม่ได้เจออย่างเงี้ยบางทีคุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายเบื่อเซ็ง แม้แต่กระทั่งว่าอ่าบางท่านอีกหนึ่งเคสด้วยก็คือคนที่ไม่เปิดใจเลยคุณจะรู้สึกว่ามีแต่ความรักเข้ามาก็จริงนะคะแต่มีมีความรู้สึกว่า ไม่ได้ดั่งใจก็ได้มีความรู้สึกว่า คุยไปคุยมามันก็ ไม่คืบหน้าก็ได้เหมือนกันนะคะตรงนี้ด้วยต้องการทางเลือกใหม่ไหมก็อาจจะมีโอกาสได้ทางเลือกใหม่หรือตอนนี้คุณกำลังจะมีทางเลือกใหม่เข้ามามีคนเข้ามาคุยจีบคุณก่อนหน้านี้แล้วแต่ความรักไม่คืบหน้าแต่กำลังจะมีอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่คุณจะตัดสินใจลองเปิดใจกับอีกหนึ่งทางเลือกอันนี้ก็ส่วนหนึ่งมันจะเป็นสไตล์แบบนี้นะคะรักคู่ขนานได้เหมือนกันค่ะของชาวมังกรนะ แต่ใครโดยที่แบบว่าไม่มีคู่ขนานเลยเร็ววันนี้คุณจะมีคนเข้ามาค่ะเพราะว่าช่วงนี้เสน่ห์เนื้อหอมแม้แต่กระทั่งว่าคำว่าเสน่ห์เนื้อหอมมันอาจจะเป็นในเรื่องของการติดต่อตกลงพูดคุยในเรื่องของธุรกิจผลประโยชน์การงานได้นะคะ มังกรค่ะ การคบกันใครที่มีคนจีบก่อนนี่ไงเขาฟ้องมาว่าคุณอยากจะต้องการความชัดเจนค่ะถ้ารู้สึกว่าจีบกันไปจีบกันมาแล้วไม่มีความชัดเจนคุณอยากจะต้องการการเปลี่ยนแปลง นะคะส่วนใครที่โสดสนิทเลยบางทีคุณอาจจะเจอปัญหาความรัก นะจนทำให้คุณได้รู้สึกว่า ฉันมัวแต่ไปคิดถึงเรื่องอดีตจนตัวเองอาจจะต้องตัดสินใจปล่อยวางเรื่องอดีตได้แล้วแต่บางท่านก็ยังคาดหวังกับอดีตอยู่นะ นะคะตรงนี้อารมณ์อาจจะ คิดมากคิดเยอะก็ได้ด้วยนะคะส่วนในบางท่านค่ะจะได้พบรักคนไกล ต่างถิ่นแดนไกลแต่ความแต่ความสัมพันธ์อ่ะมันอาจจะมีอุปสรรคบ้างแหละเพราะคนไกลบางท่านอ่ะพบแค่ออนไลน์ มันก็อาจจะมีอุปสรรคมันอาจจะรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะได้ถึงเวลาเจอกันสักทีหนึ่งอะไรอย่างนั้นก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็ใครที่คิดว่าตัวเอง อืมอาภัพรักเหรอไม่มีอ่ะคุณไม่ได้คิดว่าตัวเองอาภัพรักคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงคุณกำลังจะมีโอกาสความรักที่เข้ามาความรักที่ ในบางคู่เนี่ยเออในบางท่านค่ะไม่ใช่บางคู่จะมีคนโปรไฟล์หรือจะมีคนที่เหมาะสมคู่ควรเข้ามาหาคุณด้วยนะคะของชาวมังกรอ่าตรงนี้นะก็น่าจะเป็นเรื่องดีของชาวมังกรสำหรับชาวโสดนะคะหลายๆท่านเลยค่ะถึงแม้ว่าคุณมีคนมาจีบก่อนหน้านี้แล้วไม่มีความคืบหน้ามันหมายถึงคุณกำลังตัดสินใจเปิดใจกับอีกหนึ่งทางเลือกแต่ถ้าใครไม่มีคนมาเลยก็จะมีคนเข้ามาหาคุณ นะคะ ความรักเข้ามานะชาวมังกร นะแล้วก็ น่าจะเป็นโอกาสที่ดีค่ะน่าจะเป็นโอกาสที่ดีนอกนั้นก็คือ บางทีอาจจะเป็นฝ่ายชาวมังกรเองที่คุณอาจจะโลเลจริตระหว่างบุคคลสองคนก็ได้หรือคุณอาจจะกักกักทั้งคู่ก็ได้นะคะตรงนี้คุณยังยังไม่พร้อมชัดเจนกับใครก็ได้อารมณ์ประมาณนั้นด้วยนี่คือชาวโสดสิบห้าวันนี้ สิบห้าวันหน้าสำคัญมากๆดาวประจำตัวของคุณย้ายราศีนะคะ แรงสั่นสะเทือนมาเต็มๆอยู่แล้วของชาวมังกรเพราะเป็นดาวประจำตัวของคุณด้วยนะคะจะย้ายเข้าสู่ภพสหัสชะมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะชีวิตของคุณน่ะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์การไกลบ้านบางท่านอาจจะมีในเรื่องของ สังคมใหม่ๆอะไรแบบนี้อันนั้นค่อยไปว่ากันนะคะแต่มีการเปลี่ยนแปลงของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะดาวเสาร์เข้าสู่ภพสัจชาไปทำมุมโยกถึงดาวมฤตยู อีกต่างหากนะคะชาวมังกรอ่ะอันนั้นไปว่ากันนะก็ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังสมปรารถนามากๆนะคะสวัสดีค่ะ